ฟิวขาดอย่าไปใส่อีกนะ ฟิวขาดต้องดูก่อนนะ อ่า ถ้าฟิวขาดต้องหาสาเหตุก่อนนะครับ อ่า
ไม่ไม่ไม่ต้องเพิ่ม
อ่า ไม่ต้องเพิ่มนะ <laughs> โอเค
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มี กล่องนะครับ กล่องนะครับ โอ เอ็ม วี แอล นะครับ โอ เอ็ม วี แอล นะครับ นี่เห็นไหม แบบว่าอาการช็อตอีกแล้วนะครับ ช็อต นะ ให้ช่างอาร์ตไปเช็คบอกว่า ช็อต ติ๊กแก๊สช็อตนะครับ ติ๊กแก๊สช็อต โอ้ไหม้หมดเลย ติ๊กแก๊สช็อต พอต่อเปลี่ยนติ๊กแก๊สไปเสร็จแล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับ นะครับ ไฟไม่ออกนะครับ ไฟไม่ออก อาการนี้บ่งบอกถึงอะไรเสียนะครับ กล่องพังไปแล้วครับ กล่องพังไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือ โอ เอ็ม วี แอล นะครับ บล็อกก็เดียวกับตัว Energy Reform หรือ เอ อี บี นะครับ คล้ายๆกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่ามันเป็นอะไรนะครับ อาการนี้ช็อตนะครับ กล่องตัวหลายๆยี่ห้อก็ดูมาแล้วนะครับ ตัวนี้มาดู โอ เอ็ม วี แอล กันนะครับ ว่าอาการ ช็อตไหม้ข้างในมันจะเสียอะไร มันจะเสียอะไร มาดูครับ ตามช่างเล็กมาดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมสลับหน้ากล้องก่อน <laughs> ก่อนปีใหม่นะครับ ก่อนปีใหม่ เที่ยวทั่วไทยนะครับ วางใจกับ ช่างเล็กครับ <laughs> ว่าไปเรื่อยไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน <coughs> อืม ชื่นใจจริงๆเลยนะครับ ก็ น่าจะไหม้แล้วอาการนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ เอ็ม วี แอล มาลื้อดูกันเลยว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้ก็เป็นหัวจีบนะครับ เขาใช้หัวจีบอยู่ อาการนี้ภายในน่าจะมีปัญหาแน่นอนครับ ช็อตแน่นอนนะครับ อุปกรณ์นี้ ตัวนี้น่าจะเป็นทรานซิสเตอร์ด้วยนะครับ แต่ทรานซิสเตอร์ด้วย เดี๋ยวแงะก่อนนะครับ อือหือ ออกแล้วครับ ตัวนี้นะครับ ออกแล้ว นี่ โอ้โห เป็นไงครับท่าน นี่นี่นี่เห็นไหม อือหือ มาดามหอมชื่นใจครับนี่ นี่ครับ นี่เห็นไหมฮะ ไหม้เลยนะครับ ไหม้ อันนี้ ใช้วงจร MOSFET นะครับ ตัวนี้ MOSFET นะครับ ตัวนี้เขาจะไปขับติ๊กหน้าติ๊กหลัง แต่ยังไม่ได้แงะข้างหน้าออกมาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ติดกาวแน่นไปหมดเลยเห็นไหม กาวเขาจะแน่นรอบๆเนี่ย แงะออกยากด้วยนะครับ ตัวนี้ โอ้โห แน่นมากครับ เห็นไหมครับ นี่ ติดกาวแน่นไปหมดเลย เวลาแงะนี่ติดกาวยืดเลยไหมเนี่ย นี่ครับ นี่เห็นไหมติดกาวยืดไปหมดเลยนะ อันนี้จะแงะยากนะครับ เวลาแงะเขาจะแงะยากนิดนึงนี่กาวเขาจะแน่นหมดเลยนะตัวนี้เอาไม่ออกนะครับนี่ แงะออกยากนะครับ ต้องค่อยๆแงะนะครับ เนี่ยต้องแงะอย่างนี้นะครับค่อยๆแงะเอาแทรกเข้าไปข้างๆครับแล้วค่อยงัดอย่างนี้นะครับ ดังแซดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นยางยืดไหมครับเนี่ย โอ้โหสุดยอด นั่นจริงๆนะครับ ถ้าแงะไม่ถูกโดนอะไรก็ก็พังนะครับเนี่ยนี่ นี่หลุดแล้วนะครับหลุดแล้ว นี่โอ้โหกาวติดใช่ไหมกาวค่อยติดรอบๆตัวเนี่ยโอ้โหไหม้หมดเลยนะครับ นี่เป็นไงครับท่าน นี่เห็นไหมครับเนี่ยไหม้หมดเลยนะครับพี่น้องนี่เรียบร้อยครับเรียบร้อย มองเห็นไหมนี่ เห็นไหมครับนี่ นี่เห็นไหมไหม้หมดเลยนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าหมดเสร็จแล้วอย่างงี้ ต่อขาไม่ถูกอะเนี่ย นะครับ นี่เห็นไหมติ๊กแก๊สไหม้กับตัวนี้ก็จะพังหมดเลยเดี๋ยวเรียกช่างอาร์ตมาดูนะครับให้เจ้าของรถดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยถ้าติ๊กแก๊สไหม้แล้วไปฝืนใส่ ฝืนใช้ไหม้หมดเลยนะตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับทรานซิสเตอร์หรือ MOSFET ตัวนี้นะครับขับสองขานะครับไปติ๊กหน้ากับติ๊กหลังช็อตก็ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับกล่องก็จะพังไปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรียกช่างอาร์ตก่อน อ่า ช่างอาร์ตช่างอาร์ต มาดูกล่องเอาลูกค้าให้ลูกค้าดูก่อน
ครับครับ
เดี๋ยวเรียกให้ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับเดี๋ยวหาว่าเรามั่วนะครับเปิดมาก็ต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อนให้ลูกค้าดูก่อนว่าเป็นยังไง นะครับ เนี่ย ไหม้แรงมากเลยนะช่างอาร์ตเดี๋ยวเอาไปให้ลูกค้าดูก่อน โอเค อันนี้ ตอนนี้ก็นั่นแหละประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาล้างดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าอาการพวกนี้นะครับบางทีฝืนใช้นะครับฝืนใช้เห็นติ๊กช็อตแล้วแทนที่จะเปลี่ยน จริงๆแล้วปกติเราจะไม่ถึงขนาดนี้แสดงว่าลูกค้าใส่ฟิวส์มาค่อนข้างจะเยอะนะครับกรณีที่ใส่ฟิวส์เยอะๆ ฟิวส์ไม่ขาดนะครับตัวอะไหล่พังนะครับอะไหล่ก็จะมีปัญหาเดี๋ยวต้องมาล้างแล้วก็ลองไล่ปริ้นดูนะครับว่า จะไหวไหมนะครับถ้าไม่ไหวก็ต้องดัดแปลงไม่ดัดแปลงก็ต้อง ทิ้ง <laughs> ประมาณนั้นเดี๋ยวดูก่อนนะครับดูลูกค้าว่าจะเอาอยัางไงนะครับ ยี่ห้อ โอ เอ็ม วี แอล นะครับ โอ เอ็ม วี แอล ภายในเขาก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับพวก Energy Energy เขาคล้ายๆกันนะครับ การทำงานเขาใช้ ทรานซิสเตอร์คู่นะครับส่งไปติ๊กหน้าติ๊กหลังนะครับ เนี่ยนี่นะครับเขาก็จะเป็นเป็นลักษณะ เป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ผมก็วาดไม่เป็นด้วยนะครับนี่นี่นี่นะครับ นี่ออกไปติ๊กแก๊สนะครับ นี่สองตัวเลยนะครับเป็นเป็น MOSFET หรือ thyristor กันแล้วแต่นะครับเขาก็จะต่ออย่างนี้นะครับวิ่งไปนี่เลยนะครับ เนี่ย ไปต่อติ๊กหน้าตวงติ๊กหลังตวงไอ้ที่ไหม้ก็คืออยู่ในนี้นะครับนี่แหละคือตัวนี้นะครับนี่ เนี่ยประมาณนั้นนะครับ เนี่ยไหม้สองตัวก็เป็นทรานซิสเตอร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราต้องเช็ควิธีให้ถูกด้วย
ครับบอกซ่อมให้หน่อย
จะซ่อมได้ป่ะนะ อาจซ่อมได้ไหม
ก็ต้องลองดูครับ
<laughs> นี่นะ เดี๋ยวมันไหม้อย่างนี้ไม่จะบอดจะไหวป่ะนะเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนึงก่อน
ครับ ลูกค้าบอกว่าไม่ค่อยมีงบ
มาใครมีงบด้วยแสดงว่าไปใส่ฟิวส์ใหญ่มาแน่เลยเขาไปติดตั้งที่ไหนมาไม่รู้นะ
ใช่ครับไม่แต่แต่ไฟไม่ค่อยดีด้วย
แต่ไฟไม่ดีด้วย
ใช่กำลังให้เด็กแก้อยู่
ติ๊กไหม้ไหม
ติ๊กไม่ใหม่
ติ๊กไม่ไหม้แต่ไฟช็อตกันหรือว่าติ๊ก
แต่ไฟน่าจะช็อต
เหรอโอเคนะครับเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อน นะครับก็ประมาณเนี้ย งั้นเดี๋ยวผมนั่งต้องล้างดูก่อนแล้วก็ลองล้างดูว่าจะไหวไหมเนี่ยเห็นไหมฮะไม่ขนาดไอ้เจ้ารีเลย์ตัวนี้ยังทะลุเลยเห็นไหมฮะนี่รีเลย์ไม่ทะลุเลยมันร้อนจัดนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่เนี่ยทะลุเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับเนี่ย หลายอย่างเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวต้องจัดการทีละ step ก่อนนะครับ ใช้น้ำยาผงวิเศษก่อน นะครับ โอ้โหดำหมดเลย จะเลอะหมดครับ ไหม้หมดเลยนะครับไหม้หมด เอาตัวนี้ออกก่อนมันฝางนี่นี่ นี่ให้เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยรูโบเลยครับไหม้หมดเลยฮะตัวนี้เป็นรีเลย์นะครับรีเลย์อีกตัวหนึ่งนะครับ สั่งงานไปที่ระบบไฟพวกหัวฉีดพวกอะไรพวกนี้นะครับนี่ เสียเหมือนกันนะครับไอ้เจ้านี้นี่หมดเลยนะครับ <coughs> เนี่ย ลายปิ้นสองลายนี่ไปติ๊กหน้าติ๊กหลัง นี่เห็นไหมครับสองลาย นี่วิ่งไปหน้าไปหลัง ค่อนข้างรุนแรงอยู่นะครับตอนนี้ช็อต ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะครับลายปริ้นทำมันไหม้เยอะลงบอร์ดข้างล่างมันจะมีทั้งหมดสามชั้นนะครับข้างบนกลางกลางระหว่างกลางและข้างล่างนะเป็นสามชั้นอย่างนี้นะครับ นะหน้าหลังกลางๆเนี่ยมันจะช็อตถึงกันก็จบแล้วนะครับทิ้งเลยอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมต้องจัดการเอาตัวนี้ออกก่อน ขาฝั่งนี้เขาถึงกันหมดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนี่เป็นปัญหา นี่แหละครับ จะมีชุด อาร์ ซี เยอะแยะเลยนะครับฝั่งนู้น นี่ออกมาแล้วนะครับนี่ หมดเลยนะครับ เนี่ยไหม้หมดเลยฮะ ขาหายไปหลายขาเลยนะครับเนี่ย ทั้งชุดเลยนะครับนี่ อย่างนี้จะซ่อมดีจะทิ้งดีครับ สงสัยจะไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย ดูท่าทางแล้วไม่น่าจะผ่าน ทะลุลงล่างเยอะเหลือเกินนะครับ เนี่ยไปเจอไล่สายแล้วเป็นไงอาจารย์
เจอสาเหตุครับ
นี่นะ
ครับ
เนี่ยช็อตนะดูขั้วสายดิ เตี้ยๆหน่อยเนี่ยโชว์ให้ทุกให้ เอฟ ซี เห็นชัดๆหน่อยเนี่ยไหม้หมดเลยนะครับไหม้หมดเลย นะครับนี้ เนี่ยช็อตปลายสายนะครับฟิวเขาใส่ฟิวใหญ่มาใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนแรกขาดแล้วฟิวขาดแล้วนะครับใช่ครับฟิวขาดแล้ว
ฟิวขาดแล้ว แล้วไป
ก็ใส่ใหม่
ใส่ลวดเลย
ใช่ครับใส่ใหม่
<laughs>
ใส่หลายๆตัว
เหรอ
ขาดอีกก็ใส่อีก
ขาดนี้ก็ใส่อีก
ใช่
สมน้ำหน้า <laughs> นะครับเดี๋ยวดูทีหนึ่งให้ลูกค้ารอก่อนแก้สายไฟเรียบร้อยก่อน
ครับผม
โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง เนี่ยนะครับตัวนี้ เนี่ยตัวนี้เขาจะไปติ๊กแก๊สนะครับติ๊กหน้าติ๊กหลังนะครับเขาจะทำงานคู่กันนะครับติ๊กหน้าติ๊กหลังไฟจะมา main นี้นะครับไฟจะวิ่งเข้ามาขากลางนี่ นะครับ วิ่งมาแล้วออกมาที่นี่ไปติ๊กหน้าติ๊กหลังแล้วแต่การต่อวงจรนะครับสัญญาณจะติ๊กอยู่ที่ขาพวกนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ วี ดี ห้าศูนย์ ห้าศูนย์สองห้านะครับเป็น MOSFET สองตัวนะครับอยู่ในนี้นะครับการทำงานก็ติ๊กอยู่ที่ bias อยู่ข้างหน้านี่นะพอ bias ได้ปั๊บเขาจะปล่อยไฟมานี่ติ๊กหนึ่งติ๊กสองประมาณนั้นนะครับคราวนี้เขาช็อตเพราะว่าติ๊กช็อตก็จะละลายหมดเลยนะครับการทำงานก็จะเป็นอย่างนี้อย่างที่ผมเขียนไว้เนี่ยตรงนี้นะครับประมาณนั้น นี่ออกสองขาเนี่ยประมาณนั้นนะครับติ๊กหน้าติ๊กหลังประมาณนั้นใช้ไฟเข้าขาเดียวกันนะครับประมาณนั้นตัวฐานข้างล่าง แล้วต้องมาดูว่า เวลาเราเชื่อมเสร็จปั๊บเนี่ยไม่รู้ปิ้นเขาจะทะลุหากันหรือเปล่ากลัวปัญหาคือปิ้นทะลุหากันก็จะไม่จบนะครับ นะครับแล้วก็ลายก็ไปหมดแล้วไหม้หมดแล้วนะครับ อาร์ ซี หาอะไรตัวต้องหาใส่อีกนะครับประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวผมจัดการแก้ก่อน ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ทิ้งนะครับประมาณนั้นนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ล้างก่อนล้างให้เรียบร้อยก่อนนะครับตอนนี้ ใช้ได้ไม่ได้ไม่รู้ เดี๋ยวต้องวัดก่อนนะครับวัดว่า อ่าถึงกันไหมนะครับช็อตไหมนะครับ MOSFET สองตัวนี้ช็อตถึงกันไหมนะครับ ขา drain ขาซอสช็อตไหม นะครับสัญญาณ แล้วก็ขา bias ถึงกันไหมเนี่ยต้องตรวจสอบดูก่อนครับตรวจสอบดูก่อนเพื่อความชัวร์ ครับตอนนี้ก็ จัดการเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ข้างหลังเป็นงี้หมดเลยไหม้หมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เรียบร้อย นี่เปลี่ยนอะไรเรียบร้อยนะครับ นี่เปลี่ยน นี่ ไอ ซี MOSFET ไปฮะต่อคงต่อขาต่อลายเห็นไหมครับนี่ อันนี้ต่อลายเลยนะครับ เนี่ยต่อลายแต่ละขานี่ค่อนข้างยากนิดนึงมี R มี C หายไปสองสามตัว เราจัดการใส่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยเชื่อมลายเรียบร้อย ไอ ซี ตัวเก่าก็อยู่นี่ครับนี่นี่ อยู่นี่ นี่แล้วก็ไอ้เจ้ารีเลย์ตัวเก่าก็อยู่นี่ครับไหม้เป็นดำเป็นตอตะโกอยู่นี่นะครับนี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ อาร์ ซี ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยกระเด็นกระดอนไปไหนหมดไปแล้ว นะครับหายไปหมดแล้วนะครับนี่แค่นี้นะครับก็จริงๆแล้วเคสนี้ผมบอกให้ได้ว่าทิ้งอย่างเดียวนะครับไม่ทำละแต่นี่ เอฟ ซี บอกว่าไม่รู้ทำไงช่างเล็กช่วยหน่อยช่างเล็กช่วยหน่อยนะครับจริงๆเลย ไอเราก็ตาไม่ค่อยดีนะครับ นั่นแหละประมาณนั้น นี่แหละใช่ไหมรุ่นนี้เราทำไม่ได้บางทีต้องบางจุดก็ต้องขาเล็กๆนี่ต้องให้ช่างบิ๊กมาช่วยเชื่อมให้เนี่ย ทำไม่ได้นะครับ เล็กจัดเลยมองแทบไม่เห็นเลยเนี่ยนะครับเนี่ยดูลายนี่นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนใหม่นะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ แต่ว่าบอร์ดนี่ก็เดี๋ยวต้องเอาไปลองดูนะว่าใช้ได้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวให้ช่างช่างอาร์ตไปลองดูตอนนี้ก็เชื่อมแล้วแต่จริงๆก็ test แล้วนะครับผมมีตัว test อยู่รุ่นนี้นะครับก็ test กับ connector นะครับปลั๊ก นะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเนี่ยลายก็เชื่อมสายเอาเล็กๆอ่ะสายไฟเล็กๆเนี่ย ตัดต่อประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ โอ เอ็ม วี แอล นะครับ โอ เอ็ม วี แอล โอ เอ็ม วี แอล อันนี้ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย ใกล้แล้วใกล้จะปีใหม่แล้ววันนี้วันที่ยี่สิบสองแล้วครับ ยี่สิบสองนะครับ อ่ะว่าไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ช่างอาร์ตไปลองเลยว่าใช้ได้ไม่ได้นะครับจะได้ประกอบกัน นะครับเดี๋ยวต้องลองก่อนก่อนประกอบลองในรถจริงๆเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยก็จะซ้ำได้ก็ อ่าได้แค่นี้นะแต่ว่าใช้ได้ไม่ได้ไม่รู้นะ <laughs> เชื่อมได้นะนะแต่ว่าไม่รู้จะใช้ได้ไม่ได้นะครับก็ประมาณนั้นแหละครับประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวผมให้ช่างอาร์ตไป test ก่อนนะแล้วก็มาประกอบกัน
อันนี้นะครับ ซ่อมเสร็จแล้ว อ่าลองตาร์ทเครื่องดู อ่าลองเข้าแก๊สดูนะครับ อ่าเป็นแก๊สแล้ว อันนี้เป็นแก๊สแล้วนะครับ แก๊สเรียบร้อย เป็นไงบ่าใช้ได้ไหม ใช้ได้นะ
ตอนนี้ก็โอเค
โอเคนะครับ แล้วฟิวส์ขาดอย่าไปใส่อีกนะ ฟิวส์ขาดต้องดูก่อนนะ อ่า ถ้าฟิวส์ขาดต้องหาสาเหตุก่อนนะครับเพราะอ่า
ต้องไล่ดูก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องเพิ่ม
อ่า ไม่ต้องเพิ่มนะ <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็เป็นแก๊สละ
แต่เก็บสายหมดแล้วไม่น่าจะมีปัญหา
ใช้แก๊สใช้แก๊สเรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้ก็ test เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ช่างอาร์ตไปใส่ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ แต่ว่าใช้ได้ช่างอาร์ตบอกใช้ได้แล้วก็โอเคแล้วนะครับเราก็ประกอบเก็บนะฮะดีกว่าไปทิ้งนะครับ ไม่งั้นก็แย่เลยนะครับอ่า ไอ ซี เขาเบอร์ วี เอ็น ดี นะครับห้าศูนย์สองห้านะครับ พอดีเรามีอยู่ก็โอเคอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ ยิงเลยเก็บเลยนะครับเดี๋ยวให้ช่างอาร์ตไป ลองแล้วว่าใช้ได้ นะครับ ใช้ได้นานแค่ไหนไม่รู้ว่ากี่สิบปีก็ไม่รู้นะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็ถ้ามันไม่มีอะไรช็อตอีกก็คงไม่เป็นไรครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว out นะครับ out เขาเรียกว่าตัว power นะครับ แทนรีเลย์นั่นเองนะครับแทนรีเลย์เป็นติ๊กหน้าติ๊กหลังนะครับเราก็จัดการต่อให้เรียบร้อยตอนนี้ก็จบนะครับอ่ะเดี๋ยวเรียกช่างอาร์ตมาไป อ่าช่างอาร์ตช่างอาร์ตมาไปได้แล้วนะครับประมาณนั้น อ่ะตอนนี้ช่างอาร์ตมาเอาแล้วนะครับมารับแล้วช่างอาร์ต test แล้วนะ
เสร็จแล้วครับ
กี่ชัวร์ไหม
ชัวร์ครับ
ใช้ใช้ได้เลยนะเข้าได้เลยโอ้โหไม่แล้วสายตัวเก็บเรียบร้อยนะเก็บงานเรียบร้อยนะ
ตายเรียบร้อยแก้เรียบร้อย
เรียบร้อยนะโอเคโอเคอ่ะไปไปสายได้ละครับก็มาสรุปท้ายคลิปวันนี้นะครับตัวนี้นะครับที่สาเหตุที่ตัว ไอ ซี ตัว ไอ ซี หรือว่าตัว MOSFET ตัวนี้ช็อตนะครับไหม้ขนาดนี้ทำให้รีลงรีเลย์นี่ไหม้ทะลุเลยนะครับอันนี้นะครับไฟลุกเลยนะครับประมาณนั้นนะครับก็ เสียหายกันไปประมาณนั้นนะสาเหตุเกิดจากอะไรไหมช็อตนะครับช็อตแล้วเจ้าของไปใส่ฟิวส์ใส่เพิ่มแล้วเพิ่มอีกนะครับถึงบอกว่าอย่านะครับอย่าใส่ฟิวส์ที่เป็นเกินขนาดถ้ารู้ว่ามันช็อตต้องสาหาสาเหตุให้เจอนะครับอย่าฝืนนะครับอย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืนนะครับประมาณนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยฟิวส์ขาดใส่มันเข้าไป อยากจะให้มันใช้ได้นะครับตะบี้ตะบันเข้าไปไม่ได้นะครับเสียหายเยอะนะครับตัวนี้ดีนะผมยังฝืนฝืนนะครับฝืนซ่อมได้ปกติทั่วๆไปทิ้งอย่างเดียวนะครับไม่มีการซ่อมให้แล้วนะครับประมาณนี้นะครับอะไรก็จะหายากด้วยนะครับแต่พอดีผมเป็นเกี่ยวกับซ่อมระบบแก๊สมันก็เลยติดไว้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับนะ <coughs> ไอ ซี ตัวนี้หายากนิดนึงนะครับเบอร์รู้สึกว่าจะเป็นอ่า วี เอ็น ดี นะครับ วี เอ็น ดี ห้ ศูนย์สองห้า นะครับ วี เอ็น ดี ห้าศูนย์สองห้า เป็น MOSFET ข้างในสองตัวนะครับ อย่างที่ผมเขียนวงจรไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็การทำงานคล้ายๆกันนะครับ ก็สัญญาณ bias มาก็ปล่อยไฟให้ไปติ๊ก A ติ๊ก B ก็คือติ๊กหน้าติ๊กหลังอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่ก็ช็อตนะครับเนี่ยสาเหตุประมาณนี้อย่าฝืนนะครับ ก็เตือนกันไว้นะครับ ไม่ใช่ฟิวส์ขาดแล้วไปใส่ฟิวส์ให้ใหญ่ขึ้น มันช็อตขาดแล้วยังไปใส่ให้ใหญ่ขึ้นอีก <laughs> นะครับอย่าให้มันใช้ได้ไม่ไหม้ทั้งคันก็บุญแล้วพอไหม้ก็บอกเนี่ยใช้แก๊สแล้วไฟไหม้หมดเลยอ่ะนั่นเห็นไหมครับนั่นแหละครับทุกอย่างมันต้องดูด้วยนะครับนั่นแหละก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ ช่วงปีใหม่นี้ก็ใกล้แล้วไม่กี่วันแล้วก็จะถึงสิ้นปีแล้วนะครับ ก็ปีหน้าก็จะได้ทำงานกันต่อไปนะปีนี้ก็จะหมดปีแล้วนะครับ ผ่านมาเป็นปีปีปีมาหลายๆปีมาก็อย่างว่านะปีนี้ผมก็รู้สึกแก่ไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็อ่าปีนี้ผ่านอุปสรรคมาเยอะนะครับ โรคภัยไข้เจ็บก็มีมา ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาแล้วก็ได้มีระดับหนึ่งนะครับ ก็นั่นแหละก็ช่วงปีใหม่ก็ผมก็ทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อนๆที่เดินทางปีใหม่นะครับ ก็ตรวจรถตรวจรางท่านให้เรียบร้อยด้วยนะครับ สภาวะรถต้องพร้อมนะครับ เบรกยางอะไรทุกอย่างต้องพร้อมหมด แต่จริงๆแล้วอ่าการที่เกิดอุบัติเหตุนั้นก็ไม่ใช่ว่ารถพร้อมอย่างเดียวนะ คนต้องพร้อมด้วยนะครับ สถิตินะครับ รถที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดก็คืออุบัติเหตุคือรถความแรงครับ ความแรงก็ชนเมาอะไรพวกนี้นะครับ รถเสียนะครับ รถเสียเกียร์หลุดนี่ไม่อุบัติเหตุน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากความประมาทมากกว่านะครับกินเหล้ากันบ้างอะไรกันบ้างครับเมากันเลยเฉิดไปบ้างอะไรประมาณนั้น ยังไงก็อย่าลืมนะครับ อยู่ให้ถึงปีหน้านะครับและปีต่อๆไปนะครับ ไม่ใช่ไปปีนี้ปีใหม่หายไปเลยนะ <laughs> เนี่ยไม่ต้องหายไปนะครับนะอยู่กันปีต่อๆไปปีใหม่ยังมีอีกหลายปีนะครับ ก็สนุกกันทุกๆปีนะครับ ก็ดูกันด้วยนะครับ ไม่ใช่เลยเถิดไปนะครับ อุบัติเหตุทั้งหลายนี่ก็ส่วนใหญ่เมาบ้างขับแรงข้ามเกาะโชว์กันบ้างสังเกตนะยกล้อกันบ้างอะไรกันบ้างครับมอเตอร์ไซค์บ้างรถยนต์บ้างปีนข้ามเกาะเลยฮะเมื่อสองวันเห็นไหมครับ ดูข่าวไหมฮะรถเก๋งด้วยนะครับเนี่ย สไลด์ขึ้นไปอยู่บนรถอะไรเทรลเลอร์แล้วอยู่บนรถหกล้อใหญ่เห็นไหมดูฮะเพราะอะไรครับรถเสียเลยครับ <laughs> เห็นไหมใช่รถเสียไหมหรือว่ารถใช้แก๊สครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ แรงนะครับ แรงจัดนะครับนี่เนี่ยเพราะความประมาทเนี่ยนะครับประมาทเลินเล่อนะครับเอ๊ะวิ่งวิ่งไปบอกต่างจังหวัดนี่ไม่ไม่ชินทางด้วยนะโอ้เนี่ยรถเป็นอะไรเกิดอุบัติเหตุนะทางไม่ชินทางไม่ค่อยดีถนนมันมืดถนนมืดบ้านมึงมันขับเร็วอย่างเงี้ยเหรอนะครับถนนมืดต้องขับช้าๆนะครับ ไม่ชินทางต้องขับช้าๆนะครับไม่ใช่ใส่อย่างเดียวนะครับ มีแรงเท่าไหร่ตะบี้ตะบันเลยนะรถก็ให้วิ่งแค่ร้อยนึงก็ขับแม่งร้อยเดียวนะครับแช่อยู่เลนขวานะไม่ได้นะครับ คุณวิ่งเลนขวาคุณก็ต้องดูว่ารถหลังเขาตามมาหรือเปล่ารถหลังเขาจี้ติดๆข้างหน้าโล่งๆเนี่ยคุณช่วยชิดซ้ายหน่อยได้ไหมครับ อย่าให้ด่าเลยนะครับเราเราก็ต้องรู้กติกานะไม่ใช่ไม่รู้ว่ากฎหมายก็ให้ร้อยเดียวกูก็วิ่งมันร้อยเดียวนะครับเขาก็ไม่รู้ว่าคันหลังมาตามมาอะไรกูไม่รู้กูวิ่งขวามันวิ่งเลนขวาอย่างเดียวไม่ได้นะครับนะกฎหมายเราต้องรู้ด้วยนะครับ มารยาทต้องมีนะกติกาต้องมีด้วยนะครับ ขับรถช้าคันหลังต้องให้ชิดซ้ายไว้ตลอดนะครับ ก็นั่นประมาณนั้นนะครับนะครับ แต่อุบัติเหตุทั้งนั้นก็ต้องระวังด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ารถดีทุกอย่างดีหมดนะแต่คนไม่ดีอะไรประมาณนั้นนะคนเมาบ้างอะไรบ้างฮะมืดๆก็ยังขับไปฝนตกถนนลื่นถนนมันลื่นนะฝนมันตกจน ถนนเบรกไม่อยู่อ่ะก็รู้ว่าถนนลื่นก็ขับมันช้าๆหน่อยสิใช่ไหมขับมันช้าๆหน่อยฝนตกขับช้าๆหน่อยไม่ชินทางขับช้าๆหน่อย จี พี เอส จะไปเชื่อใจมากนะครับบางทีมันก็บอกไปเรื่อยไปนะครับการตั้งตั้ง จี พี เอส ต้องตั้งให้เป็นด้วยนะครับนะไปทางไหนนะครับไม่ใช่ว่าไปทางเอกทางโทนะครับ เดินไปก็มีนะครับประมาณนั้นก็ต้องดูกันด้วยนะครับไงก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆอยู่กันปีต่อๆไปด้วยนะครับไม่ใช่ปีใหม่แล้วจบหายไปเลยไม่เอานะครับปีนี้ปีหน้าก็ต้องมีกันต่อๆไปนะครับคอยกดไลค์กดติดตามกันไว้จะได้คลิปดีๆไปนะครับผมช่างเล็กก็ปีนี้ยังไม่รู้จะไปไหนเลยนะครับไปไหนไปเที่ยวไปเที่ยวไหนปีใหม่ก็ไม่อยากแย่งกันมากนะครับ ก็จริงๆก็อยากไปเจอเพื่อนๆนะครับผมปีใหม่ผมเตรียมเครื่องมือไปด้วยนะเวลาผมขับรถไปเนี่ยผมต้องเตรียมเครื่องมือไปด้วยเผื่อไปเจอเพื่อนๆจะได้เอาไปทำด้วยนะครับช่วยเขาไปนะครับผมประมาณนั้นนะครับชอบติดเครื่องมือเครื่องไม้ไว้มิเตอร์บ้างไขควงบ้างอะไรบ้างครับฟงฟิวก็ติดไปนะครับช่วยเขานะครับประมาณนั้นนะเราก็อันไหนช่วยได้ก็ช่วยนะครับไปทำบุญที่วัดก็ไปบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะนะครับอาสาช่วยเพื่อนๆมากกว่านะครับคนมารักก็ทำยังไงได้ <laughs> นะครับประมาณนั้นอ้าวโอเคครับเอาความรู้ไปนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมช่างเล็กด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ